สวัสดีค่ะ
สวัสดี
อ่าวันนี้นะคะก็เป็นวันเปิดตัวซิงเกิลที่สามคือเพลง
มะลินั่นเองของ CGM สี่สิบแปด
ของซี จี เอ็มสี่สิบแปด พูดพร้อมกันเชียร์ก็เดี๋ยวเราจะมาดู React วันนี้กันนะคะ อาจจะมองไปด้านนี้นะเพราะว่าเราเปิดใน iPad นะคะ อาจจะไม่ได้มองกล้อง
อาจจะไม่ได้มอง ซึ่งเพิ่งปล่อยเมื่อกี้เลยทีเดียว
เอาเลย ใช่
แล้วก็ เห็น
ตั้งกล้องเลย
แล้ว แล้วเราก็ตั้ง React เลยทีเดียว
โอเคค่ะ ดูกัน เขาบอกว่าภาพดี
สวย ชอบชุด อุ้ย
ดูเด็กสวยมากเหมือนชุดเล่นเลยอ่ะ หมวกมีหมวกเหมือน
เอ่อปีที่สามครั้ง
Every Location เลย อุ้ยสีฟ้า
อุ้ยสวย สีอ่อน
พาสเทลวะ
ๆอืม
รำหนึ่ง อุ้ย
อุ้ยสวยจัง
ขนลุกอ่ะ แต่ชุดสวยมากเลยอ่ะ อุ้ยมีนิ้ว
อุ้ย
สวยดี สี
อุ้ยเป็นภาษาเหนือเหรอ
อุ้ยพี่ตา พี่ตาน่ารักอ่ะ อ๋อแบบความแบบ ความอดทนเก๋ๆ สวยมากเลยอ่ะ
อุ้ยตาก็สวยนะเนี่ย
ขนลุกมากอ่ะมันเหมือนเป็นชุดแบบ
สวย
อุ้ย เฮ้ยครูครูพี่ออม
อุ้ย
รำหนึ่งเนี่ยอุ้ยสวยนะ
โอ้
อุ้ยเจ็บขาอยู่
เจ็บเจ็บ
อุ้ยแชมพูอุ้ยสีฟ้าน่ารักมาก
ออมน่ารักนะ
ชุดแบบมันเป็นแบบความญี่ปุ่นจริง
อืมเป็นญี่ปุ่นผสมไทยแล้วเป็นภาคเหนือเลยอ่ะ
ๆเอิม
ลายมันสวยมาก
แล้วมันเด่นมากเลยเนาะเพราะว่าใส่หลาย
ใช่
แบบอยากให้มีแพ็คชุดแบบเนี้ยแบบชุดเต็มอะไม่ได้แบบชุดของ C G M เลย
อุ๊ยสวย
มีตัดผม ว้าว ไม่ใช่ คือมันเป็นชุดที่แบบแสดงถึงความแบบเพลงญี่ปุ่นจริงๆอะแบบ center มันต้องเด่นแบบนี้เลยนี่
อุ๊ยดนตรีได้นะเนี่ย อืม
อืม อืม
ปีโป้
ไม่ใช่นิน โอ้เจ็บศอกแล้วนะ
เป็น ญี่ปุ่นที่ดูเหนือนะเนี่ย
โอ้ ไม่ใช่ เนี่ยสวยมา
อุ๊ย
ก
คือฟอร์จูนเด่นมากสีชมพู
เออเป็น นี่ความแบบ มีความแบบ Fortune Angel เลย
อืมสวยนะเนี่ย
นี่อันนี้อันนี้ก็สวยมาก อืมใส่แดงๆ
อุ้ย
จบแล้ว วิชอบตึกอ่ะ เหมือนตึกหน้าที่วะ
ใช่เหมือน ถ่ายที่เดียวกันแหละ
แต่ไม่รู้ว่าข้างในเป็นไงนะอาจจะถ่ายที่ภาคเหนือ เนี่ยอันนี้ก็อุ้ยลูกศรแดงอ่ะ คือแบบจริง
น่าจะเป็น
ตีจริงอ่ะแบบจริงจริง อุ้ยพิธีกร อันนี้ใคร
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เป็นพิธีหรือเปล่า มีฟอร์จูนมีสีแดงฟอร์จูนใช่ปะ
เออ
อุ้ยนี่ใครอ่ะมามิหรอ
มามี
อุ้ยหันมาสวยมาก
สวย
ขนลุกไม่หยุดค่ะ เราจะพูดถึงภาพรวมกันว่าคือความรู้สึกนะความรู้สึกของเราที่ชมไปเมื่อกี้ก็คือแบบ สวยมากทำ เอ็ม วี คือแบบแนวญี่ปุ่นคือออกถึงความแบบว่ารีนะได้แสดงความเป็น ชิเอ่อชิไฮนินใช่ไหมชิไฮนินของตัวเองออกมาทางญี่ปุ่นแบบเอามาผสมกับความเป็นภาคเหนือของประเทศไทยแล้วนำเสนอดีมาก
ใช่สวย อยากจะบอกว่า costume ดีมากชอบมาก
ชอบ
อืม
เราชอบความที่มันแบบมีโบมีชุดสูท
แล้วก็มีแบบ เป็นความแบบลายลายเหนือเหนือหน่อยเหมือน
อืม
ดอกพิกุลมั้งพิกุลมั้งพิกุลมั้ง
มันดี
ไม่ผิด
มันดี
ไม่ผิดไม่ผิด
มันดี มันดี มัน
ลายดอกของเสื้อ
มะลิก็เขาเพลงมะลิ
เออนั่นแหละมะลิแหละ
บอกมันแสดงถึงความแบบมะลิต้องคู่กับแม่แม่ก็เป็นสีฟ้า
เออเป็นไปได้
เออแล้วเขาแล้วอีกอย่างก็คือสีฟ้าเป็นสีแบบประจำของภาคเหนือด้วยหมายถึงว่าประจำของ CGM48 อีกหนึ่ง
เพราะแต่เป็นสีที่แบบดูพาสเทลมันสวยมากเลยทุกคน และชุดใน เอ็ม วี ก็สวยเหมือนกันที่เป็นชุดแบบว่าเป็นสีขาวแล้วก็ใส่แบบ
เอ่อผ้าถุง
ผ้าถุง ผ้าถุงก็ลายสวยมาก
ทางภาคเหนือเขาเรียกว่าอะไรนะโอเค
สวยแล้วก็ ตอนที่มารำรวมกันก็สวยเหมือนกันอะแต่ละคนก็มีแบบ character ที่ต่างกันในการรำอะไรอย่างนี้อย่างปีโป้
อืม
ก็จะเป็นถือฉาบแล้วก็
ตีลังกาหนึ่งแมตช์แบบยกขา
อืม
คู่กับปิง
ใช่สองคน
อืม แล้วซีนเนี้ยปิงสวยมากชุดแบบดี
ดีทุกอย่าง
อืมภาพรวมคือภาพแต่ละภาพหรือว่าคลิปวิดีโออ่ะคือมันทำออกมาได้ดีมากอ่ะมันโชว์ถึงความแบบเป็นภาคเหนือ
เหนือจริงๆด้วยมันมีคำร้องเหนือด้วยในเพลง
อืม ถือว่าเป็นสิ่งที่ดี
ถ้าฟังดี
ก็ขอบคุณสำหรับทุกคนนะคะที่เข้ามารับชมแล้วก็ขอให้ทุกคน support เราต่อไปสำหรับคลิปวิดีโอนี้ถ้าใครชื่นชอบนะคะก็อย่าลืมกดไลค์ให้พวกเราด้วยนะกด subscribe ข้างล่างด้วย
ๆแล้วก็ฝากทุกคน ช่วยรอติดตาม กับคลิปเต้นของพวกเรานะครับเพลงมะลิของ CGM48
ใช่ที่เพิ่ง react ไปนะคะเพราะว่าถ้าเต้นสวยด้วยอะไรด้วยก็เลยคิดว่ามี
นี่เองนะครับ ใช่
plan ที่จะเอามา cover เหมือนกันนะคะรอติดตามคุณที่เข้ามารับชมกันนะคะแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าบ๊ายบาย ก็ขอบคุณสำหรับคนที่เข้า เออ รอบที่แล้วที่ทำเพลง
เชียงใหม่หนึ่งหกสาม